สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงกิจวัตรคลิปนี้ เราจะมาตรวจสอบพลังงานของความเลิศเชิดนะคะเปล่งประกายของตัวของคุณนะคะว่า คนที่เขาอิจฉาคุณคนที่เขาไม่ชอบคุณ เขาอิจฉาอะไรในตัวของคุณสมบัติพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร ซักเซตเรียสราศีธนูชาธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนกุม ทุรัสราศีพฤษภธาตุดินอคอเรียสราศีกุมธาตุลมแซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟวีนัสราศีพฤษภราศีตุลตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะมีสิบเอ็ด ยี่สิบหก เก้าสิบเก้า สิบสาม ยี่สิบห้า สอง แล้วก็สิบหกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่เขาอิจฉาคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณเนี่ยเขาไม่ชอบอะไรในตัวของคุณเขาอิจฉาอะไรในตัวของคุณในสิ่งที่คุณทำนะคะตรวจสอบพลังงานตัวตนของคุณกันว่า พลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในสายตาบุคคลทั่วไปที่เขาแบบไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณอะนะคะ ในสายตาของคนทั่วไป เขามองคุณอย่างไรคะ The Strength ค่ะ เข้มแข็งแข็งแกร่งอดทนนะคะเอาอยู่ทุกสถานการณ์เรียกได้ว่าไพ่ The Strength นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีในเรื่องของความดีจิตใจดีมีเมตตานะคะมีความกรุณามีความอ่อนโยนมีความอดทนมีความซื่อสัตย์เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเมตตาแม้กระทั่งสัตว์ที่มันดุร้ายคนใจร้ายนะคุณก็ยังสามารถที่จะควบคุมตะล่อมตะล่อมนะให้เขากลับกลายเป็นคนดีจิตใจดีได้นะคะตัวของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เหมือนมีประสบการณ์ความเจ็บปวดความเสียใจความผิดพลาดความล้มเหลวในชีวิตแต่คุณก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับว่ารู้จักให้อภัยและรู้จักปล่อยวางและรู้จักการที่ เลือกสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต รู้จักการเริ่มต้นใหม่ รู้จักการที่มองไปที่อนาคตที่ข้างหน้านะคะ ไม่ยึดติดอยู่กับอดีตที่มันผิดหวัง ผิดพลาดล้มเหลว และสรรสร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างความสำเร็จ ชื่อเสียง การเงิน การงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณนำมาเป็นประสบการณ์ในชีวิต เป็นบทเรียนในชีวิต ความเจ็บปวด ความเสียใจ นะคะ นำมา ในเรื่องของการที่มาสรรสร้างนะคะ กำลังกาย กำลังใจให้กับตัวของคุณ เริ่มต้นที่จะ พัฒนาสิ่งใหม่นะ ก้าวออกมาจากสิ่งเดิม เริ่มต้นใหม่ด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง แล้วก็ยังสติปัญญาแล้วก็ประสบการณ์ในชีวิต นำมาพัฒนานะ ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนมีในเรื่องของความเชี่ยวชาญ ความรู้ความสามารถที่มันมาจาก ลักษณะของการที่แบบเป็นประสบการณ์ชีวิต เป็นประสบการณ์เกิดมาจากความล้มเหลวความผิดพลาดของชีวิต นำมาเป็นบทเรียน แล้วก็นำมาพัฒนา สร้างศักยภาพ นะคะ แล้วก็ นำมา ในเรื่องของการทำธุรกิจการงานด้วยนะคะ บางคนท่านคือแบบมีในเรื่องของเอ่อประสบการณ์ชีวิตความผิดพลาดความผิดหวังนะ มีในเรื่องของการนำความรู้นะคะ มาบอกเล่ามาถ่ายทอดนะ เป็นในเรื่องของการทำคลิปก็ได้ ประสบการณ์ชีวิตในการทำคลิป ประสบการณ์การเรียนรู้ ประสบการณ์ความผิดพลาดความผิดหวังความล้มเหลว เนี่ยนะคะ ถึงว่า มีในเรื่องของ เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะคะ ควบคุมอยู่ทุกสถานการณ์นะ เป็นผู้ที่รอบรู้ เป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่ใช้ ในเรื่องของไอเดียความคิดนะ คำพูดต่างๆ แสดงออกมาเป็นผลงานได้ด้วย นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณนะคะ เขาไม่ชอบสิ่งใดในตัวคุณ เขาอิจฉาอะไรในตัวคุณ และเขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะ ตรวจสอบพลังงานของคุณ และคนที่เขาอิจฉาคุณนะคะ คนที่เขาอิจฉาคุณเนี่ย เขาเป็นกลุ่มสังคมไหน และเขาอิจฉาคุณเรื่องอะไร มาดูซิว่าพลังงานของคุณ The Wheel of Fortune ตัวของคุณนะ น่าที่จะเหมือนกับว่า มีในเรื่องของการที่ ประสบพบเจอ เรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์วิบากกรรมนะคะ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ สอนบทเรียน สอนความรู้ สอนให้ตัวของคุณเนี่ย เป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่เข้าใจ เป็นผู้ที่รู้จักตัดสินใจ เป็นผู้ที่มีในเรื่องของ การตัดสินใจที่มันเด็ดขาดนะเป็นคนซื่อตรงเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงจังนะคะเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนที่สามารถที่จะตัดจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเหตุการณ์สถานการณ์หรือว่าบุคคลรอบข้างหรือว่าคนที่เหมือนกับว่าเข้ามาในชีวิตของคุณที่ไม่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ในชีวิตของคุณตัดออกจากชีวิต นะเป็นพิษ ต่อชีวิตของคุณเนี่ยกลุ่มคน toxic กลุ่มบุคคลที่ให้ร้ายคุณกลุ่มที่ไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตของคุณคุณตัดออกจากชีวิตได้โดยที่ไม่ลังเลและสามารถที่จะเลือก เลือกสรรสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลือกที่จะเรียนรู้ เลือกที่จะสรรสร้างนะทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จเก้าเหรียญตัวของคุณเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าประสบความสำเร็จแล้วในรูปแบบของการที่เอาตัวรอดได้ นะคะแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของการเงินการงานชื่อเสียงความสำเร็จแต่คุณก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคุณเป็นคนที่เรียกได้ว่า มีบุคคลห้อมล้อมมีบุคคลรักนะคะแล้วก็เมตตาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของความผิดพลาดความผิดหวังความล้มเหลวในชีวิตมามากมายสิ่งสิ่งนี้ เป็นบททดสอบของชีวิตของคุณจนทำให้ตัวของคุณทุกวันนี้สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าจะเอาหรือไม่เอาจะตัดใครออกจากชีวิตจะเก็บใครไว้ในชีวิต หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบเรียกว่าเนี่ย The Sun ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจริงจังนะเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนที่แบบ พูดคำไหนคำนั้นนะเป็นคนที่ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งมีชื่อเสียงได้ด้วยตัวเองด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองแสงของคุณเนี่ย The Sun เนี่ยนะคะมาขยายเก้าเหรียญชื่อเสียงและความสำเร็จและความ ซื่อตรงและความซื่อสัตย์และนะคะในเรื่องของการที่แบบตัวของคุณมีโอกาสที่จะ มีในเรื่องของการที่ผู้คนจะให้ความเคารพยกย่องนับหน้าถือตาเชื่อถือคุณ มีโอกาสร่ำรวยมากๆนะคะขึ้นไปอีก นี่คือพลังงานของคุณที่มันโดดเด่นมากๆทำให้คนที่อิจฉาคุณ รู้สึกกลัวและไม่กล้าท้าทายในพลังงานของคุณเนาะ ความมีชื่อเสียงและความโดดเด่น และนะคนที่อิจฉาคุณไม่ชอบคุณเขาไม่ชอบอะไร ความสำเร็จของคุณนะคะความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงานนะคะการปรับตัว และก็การรู้จักนะเรียกว่า สรรสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการอ่ะ คุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร คุณทำด้วยตัวของคุณเอง และคุณประสบความสำเร็จ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเอง และคุณก็ยังไม่ลืมที่จะแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น ความมีน้ำจิตน้ำใจของคุณ ความเมตตาความกรุณาของคุณ นะยังเผื่อแผ่แบ่งปันไปถึงคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ คุณเป็นคนคนที่ค่อนข้างที่เหมือนกับว่าอยู่ใกล้แล้วมีความสุข อยู่ใกล้แล้วมีความอบอุ่นนะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำให้คนที่คิดอิจฉาคุณเนี่ยไม่กล้าที่จะแม้กระทั่ง เอ่อ เรียกว่าเอารัศมีของเขา เอาตัวของเขามาเทียบกับชีวิตของคุณเลย อารมณ์นี้นะ เพราะว่าคุณแบบเดอะสตาร์ขนาดเนี้ย มีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากมายขนาดนี้นะ ดูร่ำรวยดูประสบความสำเร็จดูมั่งคั่งดูเพียบพร้อมขนาดนี้ ใครหน้าไหนจะกล้าเข้ามาแข่งขันนะคะ และคนที่อิจฉารู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบเหมือนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ เจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวมาเยอะแยะมากมาย เจอความผิดพลาดความผิดหวังความล้มเหลวในชีวิตมาก็เยอะ แต่สามารถที่จะเรียกว่าจัดการบริหารได้นะ สามารถจะเริ่มต้นใหม่ได้ สามารถที่จะอดทนฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ก็ยังเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับเรียกว่าเคยผ่านมรสุมเรื่องราวเหตุการณ์ความทุกข์ยากความลำบาก เจอคนใส่ร้ายป้ายสี เจอคนทำร้ายจิตใจมามากมาย แต่ก็ยังสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ หรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อะ แม้จะเจ็บปวดเสียใจผิดหวังผิดพลาด หรือว่ารู้สึกท้อแท้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ก็นะสามารถจะอดทน ยอมรับสภาพ ยอมรับเหตุการณ์สถานการณ์ตรงนั้น แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ เรียกว่าเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง ยอมอดทน ยอมเจ็บ ยอมล้มเพื่อที่จะลุกขึ้นมาใหม่ และพลังงานของคุณที่คนอิจฉาเห็นนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลจากคุณมากๆอ่ะ แอบส่องแอบดู แอบดูชีวิตของคุณ แอบดูวิธีการทำงานของคุณ แอบดูความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะมีการพยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง พยายามลืม พยายามลืมความเจ็บปวด พยายามนะคะ อดทน รอโอกาสที่ตัวของคุณจะลุกขึ้นมานะ ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ร่ำรวยมั่งคั่งอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ตัวของคุณเนี่ยตอนนี้คือเป็นคนที่เหมือนพยายามจะขยัน ทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็รอคอยความสำเร็จ รอคอยผลผลิต รอคอยที่เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณพยายามลงมือลงแรงทำไปเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่จะต้องเก็บเกี่ยวนะคะ ผลผลิตแล้วนะคะ คือคุณอะไม่ได้ไปสนใจพลังงานของคนที่อิจฉา แต่คุณมาโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับ ลืมเรื่องราวในอดีตลืมความเจ็บปวดไปซะนะคะแล้วก็เอาพลังกายพลังใจตรงนี้มาสรรสร้างสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณนะคะเรียกได้ว่าคุณชนะพลังงานของ คนที่อิจฉาได้เนาะ และคนที่อิจฉาคุณ เขา เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า ตัดสินใจที่มันเด็ดขาดนะคุณเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรแล้วก็จริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะแม้ว่าตัวของคุณจะถูก คนที่อิจฉาหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ยกลั่นแกล้ง หรือว่าทำให้ตัวของคุณหมดหนทางนะจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องมีการโยกย้าย นะหรือว่ามีปัญหาเข้ามาในชีวิตแต่ตัวของคุณก็ยิ้ม สู้กับปัญหาต่างๆคุณมองว่าคนที่เขาคิดทำร้ายคุณหรือว่าอิจฉาคุณเนี่ยสุดท้ายแล้วคนเหล่านั้น น่าที่จะได้รับการลงโทษอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยที่ตัวของคุณไม่ได้ไปสนใจเลยว่าคุณจะต้องไปลงโทษเขาหรือว่าไปทำร้ายเขาหรือว่าไปตอบโต้เขาใดๆนะคุณคิดว่าคนเหล่านั้นสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าผลกรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันจะมาช้า หรือว่าจะมาเมื่อไหร่แต่สุดท้ายแล้วคนเหล่านั้นต้องถูกลงโทษแน่ๆคุณเชื่อมั่นสิ่งนั้นและคุณก็ไม่สนใจแล้วก็คุณก็ปล่อยให้คนที่อิจฉาคุณหรือว่าไม่ชอบคุณเขาแบบ อยู่ อยู่ในความคิดเดิมๆอยู่ในกรอบเดิมๆนะคะไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปกล่าวไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปเกลียดนะคะเพราะว่าคนที่อิจฉาคุณนะคะเขามีความรู้สึกแบบคือเขามีความทุกข์อยู่แล้วอ่ะเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จเขาก็ไม่มีความสุข นะแล้วก็ไม่เหมือนกับว่า เรียกว่าไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเหมือนคุณแน่นอน และคนที่อิจฉาคุณ หรือว่าไม่ชอบคุณจะเป็นพลังงานของกลุ่มสังคมที่รู้จักกับคุณเพื่อนร่วมงานที่เคยทำร้ายคุณหักหลังคุณคนเหล่านี้ จริงๆแล้วชีวิตของพวกเขาแม้เขาจะดูเหมือนกับว่ามีความร่ำรวยมีความมั่งคั่ง นะคะมีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่รู้ไหมการงานที่เขาทำสังคมที่เขาอยู่ มันเหมือนอยู่ในสังคมที่ มีในเรื่องของการกลัว นะกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นกลัวว่าจะเป็นอย่างนี้กลัวว่าจะเหมือนกับธุรกิจการงานที่ทำอยู่เนี่ย จะล้มเหลว หรือว่านะถ้าแบบเขาทำงานบริษัทเขาก็กลัวว่าโอ๊ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไม่มี โอ ที รายได้ที่ได้ก็จะเหลือน้อยอารมณ์เนี้ยคือความกลัวของเขามีตลอดเวลา กลัวในเรื่องของรายได้กลัวในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มีมากขึ้นกลัวในเรื่องของชีวิตการงานเขาที่จะแบบเหมือนจะไม่ตลอดรอดฝั่งกลัวว่าเมื่อไหร่จะตกงานกลัวว่าเมื่อไหร่จะมีปัญหาในชีวิต นะกลัวที่แบบ คือชีวิตเขาอยู่กับความกลัว นะคะ ซึ่ง ตัวของคุณไม่เคยมีเลย คุณไม่เคยกลัวอะไร คุณกล้าที่จะเผชิญกับปัญหา คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คุณกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ในขณะที่คนที่อิจฉากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงและกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ จึงหยุดอยู่กับที่ไม่มีการพัฒนาใดๆ และคนที่อิจฉาคุณนะคะ มีความอิจฉาไม่ชอบคุณในการที่ ตัวของคุณอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย นะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าตัวของเขาเนี่ยพยายามที่ทำให้ตัวของคุณ เสียอกเสียใจผิดหวัง หรือว่ามีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจ แต่ทำอะไรคุณไม่ได้ เขาเฝ้ามองชีวิตของคุณที่เหมือนกำลังที่จะ ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีคนรู้จักมากมาย แต่ตัวของเขามีแต่ความเจ็บปวด มีแต่ความกลัว มีแต่ความที่แบบแอบแทงลับหลัง แอบหักหลังหรือว่าทำร้ายนะคะ ผู้อื่น แล้วตัวของเขาเองคืออยู่กับความทุกข์ทรมานกับการที่แบบกลัวว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ คุณซึ่งเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ไม่เคยคิดโทษโกรธใครเลย หรือว่าไม่เคยกลั่นแกล้งใครเลยเป็นคนดีอะนะคะ แล้วต้องมาหลบหนีคนที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ถูกไล่ตีถูกไล่ฟัน ถูกแทงข้างหลัง ถูกทำร้าย แต่แทนที่จะกลัวแต่กลับไม่กลัว กลับมีความสุข กับสิ่งที่ตัวเองทำ แต่คนที่ทำคุณเนี่ยเหมือนกับเขาต้องหลบหลบซ่อนๆ กับความคิดกับความรู้สึกของเขากับความเจ็บปวด กลัวว่าจะโดนบาปกรรมบ้างแหละ กลัวว่าจะถูกลงโทษ กลัวว่าคนอื่นจะมารู้ความจริง กลัวว่าที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ ความจริงมันจะปรากฏ กลัวว่าทุกคนจะเกลียดเขาเนี่ยคือสิ่งที่เขากลัว เพราะว่าเขาทำร้ายคุณไว้เยอะแยะมากมาย นะคะ คนที่อิจฉาคุณ คนที่ไม่ชอบคุณ มีความอยากจะเป็นเพื่อนรักนะคะ มีความอยากจะขออโหสิกรรม นะคะ จากคุณให้คุณเหมือนกับว่าให้อภัยเขานะคะ แล้วก็ยกโทษให้กับเขา แล้วเขาเนี่ยจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจ นะคะ เริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะ กลับตัวกลับใจเป็นคนดี อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ นะ อยากจะเหมือนกับว่าให้คุณอโหสิกรรมให้กับเขา แล้วชีวิตของเขาจะได้เหมือนกับ เรียกว่าเหมือน เหมือนเขาอยู่ในความคิดความรู้สึก toxic ของตัวเขาเองอะนะคะ จิตใจของเขาคือหมกมุ่นอยู่กับ ความเจ็บป่วย อยู่กับความที่แบบตัวของเขาคิดเอง คิดลบเอง แล้วพลังงานลบๆมันคุกรุ่นอยู่ในหัวใจของเขาในสมองของเขา จนเขาไม่สามารถที่จะเริ่มต้นทำอะไรได้ เหมือนกลัวไปหมดซะทุกอย่าง กลัวล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวผิดหวัง กลัวเวรกรรมตามทัน กลัวคนอื่นเกลียดนะ กลัวเอ่อ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต กลัวความลับ จะเปิดเผยอะไรเงี้ยนะคะ ดูดิพลังงาน The Devil ที่อยู่ในใจของเขาเนี่ย มันมีความคุกรุ่นอยู่ในใจ ทำให้คนที่อิจฉาแล้วก็ไม่ชอบคุณ ไม่สามารถที่จะเหมือนกับ ออกมาจากจุดจุดนั้นได้ มาเริ่มต้นทำทำธุรกิจการงานหรือว่าสร้างรายได้อะไรได้เลย เพราะว่าเขามีความกลัว กลัวในเรื่องของ ผลกรรมที่จะตามมานะคะนั่นเอง นี่คือความทุกข์ที่คนที่อิจฉามี นะคะ อยู่ในใจที่แบบคือเห็นชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ นะคะ เคยทำร้ายคุณเคยทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะสุดท้ายแล้ว ความไม่ดีความคิดลบๆอคติต่างๆ ที่มันอยู่ในใจของเขาก็มันแผดเผาเขาไปทั้งเรือนร่างไปทั้งหัวจิตหัวใจแล้ว นะคะ ฉะนั้นตัวของคุณก็จงไปเริ่มต้นสรรสร้างสิ่งดีๆ ให้ชีวิตของคุณแล้วก็ให้อภัยอย่าถือโทษอย่าโกรธนะการให้อภัยเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ และชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตขอบคุณทุกการติดตามค่ะ